ตอนที่ 133 เรื่องที่ 6 พระนางมัลลิกาเทวี ว่าด้วยสิ่งที่คร่ำคร่าคือชรา ว่าไว้ดังนี้ พระนางมัลลิกาเทวีว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระนางมัลลิกาเทวี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ชีรันติเว ราช รัฐาสุจิตตา อโถสรีรัมปิ ชะรังอุเปติสตัญจะธัมโมนะชะรังอุเปติสันโตหะเว สัพพิปะเวทยันติดังนี้ ราชรถที่วิจิตรดียังคร่ำคร่าได้แล อนึ่ง ถึงสรีระก็ย่อมถึงความคร่ำคร่าธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงความคร่ำคร่าไม่ สัตบุรุษทั้งหลายแลย่อมปราศัยกับสัตบุรุษดังนี้ พระนางมัลลิกา ทำสันทวะกับสุนัขว่าไว้ดังนี้ ได้ยินว่าวันหนึ่ง พระนางมัลลิกาเทวีนั้นเสด็จเข้าไปยังซุ้มสำหรับสงสนาน ทรงชำระพระโอษฐ์แล้ว ทรงน้อมพระสรีระลงปรารภเพื่อจะชำระพระชง มีสุนัขตัวโปรดตัวหนึ่งเข้าไปพร้อมกับพระนางทีเดียว มันเห็นพระนางน้อมลงเช่นนั้น จึงเริ่มจะทำอสัทธรรมสันทวะ พระนางทรงยินดีในสัมผัสของมัน จึงได้ประทับยืนอยู่ พระราชาทรงทอดพระเนตรทางพระแกนในปราสาทชั้นบน ทรงเห็นกิริยานั้น ในเวลาพระนางเสด็จมาจากซุ้มประตูน้ำนั้น จึงตรัสว่าหญิงถ่อยจงฉิบหาย เพราะเหตุไรเจ้าจึงได้ทำกรรมเห็นปานนี้ พระราชาแพรูพระนางมัลลิกาว่าไว้ดังนี้ พระนางกล่าวว่าหม่อมฉันทำอะไรพระเจ้าข้าพระราชาทรงตรัสว่า ทำสันทวะกับสุนัขพระนางกล่าวว่าเรื่องนี้หาไม่ได้พระเจ้าข้า พระราชากล่าวว่าฉันเองเห็นฉันจะเชื่อเจ้าไม่ได้ หญิงถ่อยจงจิบหาย พระนางกล่าวว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าผู้ใดผู้หนึ่งเข้าไปยังซุ้มนี้ ผู้เดียวเท่านั้นก็ปรากฏเห็นสองคนแก่ผู้ที่แลดูพระแก่นนี้ พระราชาตรัสว่า เจ้าพูดไม่จริงหญิงชั่วพระนางกล่าวว่าพระเจ้าข้า ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อหม่อมฉันเชิญพระองค์เสด็จเข้าไปสุมน้ำนั้นหม่อมฉันจะแลดูพระองค์ทางพระแก่นนี้ พระราชาติดจะเขลาอยู่จึงเชื่อถ้อยคำของพระนางแล้วเสด็จเข้าไปยังซุ้มฝ่ายพระเทวีนั้นแลทรงยืนทอดพระเนตรอยู่ที่พระแกนทูลว่ามหาราชผู้มืดเขลาชื่ออะไรนั่นพระองค์ทรงทำสันทวะกับนางแพะแม้เมื่อพระราชาจะตรัสว่านางผู้เจริญฉันไม่ได้ทำกรรมเห็นปานนั้นจึงทูลว่าแม้หม่อมฉัน เห็นเอง หม่อมฉันจะเชื่อพระองค์ไม่ได้ พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ก็ทรงเชื่อว่าผู้เข้าไปยังซุ้มน้ำนี้ผู้เดียวเท่านั้นย่อมปรากฏเป็นสองคนแน่พระนางมัลลิกาทรงดำริว่าพระราชานี้อันเราลวงได้แล้วลวงได้แล้วก็พระองค์โง่เขลา เราทำกรรมชั่วแล้วก็พระราชานี้เรากล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงและแม้พระศาสดาจักทรงทราบกรรมนี้ของเราอัครสาวกทั้งสองก็ดีพระอสีติมหาสาวกก็ดีจักทราบตายจริงตายจริงเราทำกรรมหนักแล้วทราบว่าพระนางมัลลิกานี้ได้เป็นสหายในอธิสถานของพระราชาดังนี้ พระนางมัลลิกาเกิดในอเวจีว่าไว้ดังนี้ ก็ในอธิสถานนั้นการบริจาคที่ทรงทำ ในวันหนึ่ง มีค่าถึง 14 โกฏก็เศวตฉัตร บัลลังก์ประทับนั่งเชิงบาทสำหรับรองพระบาทของพระตถาคตเจ้าสี่อย่าง นี้ มีค่านับไม่ได้ในเวลาจะสิ้นพระชนม์พระนางมัลลิกานั้น มิได้ทรงนึกถึง การบริจาคใหญ่เห็นปานนั้นทรงระลึกถึงกรรมอลามกนั้นอย่างเดียว สิ้นพระชนม์แล้วบังเกิดในอเวจี ก็ พระนางมัลลิกานั้นได้เป็นผู้โปรดปรานของพระราชาอย่างยิ่งดังนี้ พระราชาทูลถามสถานะที่พระนางเกิด ว่าไว้ดังนี้ ท้าวเธออันความโศกเป็นกำลังครอบงำรับสั่ง ให้ทำฌาปนกิจพระสรีระของพระนางแล้วทรงดำริว่าเราจะทูลถาม สถานะที่นางเกิดแล้วจึงได้เสด็จไปยังสำนักพระศาสดา พระศาสดาได้ทรงธรรมโดยประการที่ท้าวเธอ ระลึกถึงเหตุที่เสด็จมาไม่ได้ท้าวเธอทรงสดับธรรมกถาชวนให้ระลึกถึง ในสำนักของพระศาสดาแล้วก็ทรงลืม ในเวลาเสด็จเข้าไป สู่พระราชนิเวศก็ทรงระลึกได้ จึงตรัสว่าพระนาย ฉันตั้งใจว่าจะทูลถาม ที่พระนางมัลลิกาเทวีเกิดไปยังสำนักพระศาสดาก็ลืมเสียวันพรุ่งนี้ ฉันจะทูลถามอีก ดังนี้แล้วก็เสด็จไปอีกแม้ในวันรุ่งขึ้นฝ่ายพระศาสดาก็ทรงธรรม โดยประการที่ท้าวเธอระลึกไม่ได้ตลอด7 วันโดยลำดับลำดับฝ่ายพระนางมัลลิกานั้น ไม่ในนรก ตลอด7 วันเท่านั้นในวันที่8จุติ ที่นั้นแล้วเกิดใน ดุสิตภพถามว่าเพราะเหตุไรพระศาสดาจึงทรงทำความที่พระราชานั้นทรงระลึกไม่ได้แก้ว่าทราบว่าพระนางมัลลิกานั้นได้เป็นที่โปรดปรานพอพระทัยของพระราชานั้นอย่างที่สุดเพราะฉะนั้นท้าวเธอทราบว่าพระนางมัลลิกาเกิดในนรกแล้วก็จะทรงยึดถือมิจฉาทิฏฐิทรงดำริว่าถ้าหญิงสมบูรณ์ด้วยศรัทธาเห็นป่านนี้เกิดในนรกไซเราจะถวายทานทำไม ทำไปเพื่ออะไร ดังนี้แล้วก็ จะรับสั่งให้เลิกนิยภัตที่เป็นไปในพระราชนิเวศเพื่อภิกษุ500รูปแล้วพึงเกิดในนรกเกิดในนรกเพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงทรง ทำความที่พระราชานั้น ทรงระลึกไม่ได้ตลอด7 วัน ในวันที่8ทรงดำเนินไปเพื่อบิณฑบาต ได้เสด็จไปยังประตูพระราชวังด้วยพระองค์ทีเดียว พระราชาทรงทราบว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้วจึงเสด็จออกทรงรับบาตรแล้วปรารภเพื่อจะเสด็จขึ้นสู่ปราสาทแต่พระศาสดาทรงแสดงอาการเพื่อจะประทับนั่งที่โรงรถพระราชาจึงอัญชลี เชิญเสด็จพระศาสดาประทับณที่นั้นเหมือนกัน ทรงรับรองด้วยข้าวยาคูและของควรเคี้ยวแล้วจึงถวายบังคมพอประทับนั่งก็กราบทูลว่าหม่อมฉันมาก็ด้วยประสงค์ว่าจะทูลถามที่เกิดของพระนางมัลลิกาเทวี แล้วลืมเสีย พระนางเกิดในที่ไหนหนอ พระเจ้าข้า พระศาสดาทรงตรัสว่า เกิดในดุสิตภพมหาบพิตรพระราชาตรัสว่าพระเจ้าข้าเมื่อพระนางไม่บังเกิดในดุสิตภพคนอื่นใครเล่าจักบังเกิดพระเจ้าข้า หญิงเช่นกับพระนางมัลลิกานั้น ไม่มีเพราะในที่ที่พระนางนั่งเป็นต้นกิจอื่นเว้นจากการ แจกทานด้วยคิดว่าพรุ่งนี้เราจะถวายสิ่งนี้จะถวายสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้แด่พระตถาคตดังนี้แล้วดังนี้พระเจ้าข้าตั้งแต่เวลาพระนางไปสู่ปรโลกแล้ว สรีระของหม่อมฉันไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าดังนี้ ธรรมของสัตบุรุษไม่เก่าเหมือนของอื่นว่าไว้ดังนี้ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกะท้าวเธอว่าอย่าคิดเลยอย่าคิดเลยมหาบพิตรนี้เป็นธรรม อันแน่นอนของสัตว์ทุกจำพวกตรัสถามว่านี่รถของใคร มหาบพิตร พระราชาทรงประดิษฐานอัญชลีไว้เหนือพระเศียร แล้วทูลว่าของพระเจ้าปู่หม่อมฉันพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่านี่ของใคร พระราชาตรัสว่าของพระชนกของหม่อมฉันพระเจ้าข้า เมื่อพระราชากราบทูลอย่างนั้นแล้ว พระศาสดาจึงทรงตรัสว่ามหาบพิตร รถของพระเจ้าปู่ของมหาบพิตร เพราะเหตุไรจึงไม่ถึง รถของพระชนกและของมหาบพิตร รถของพระมหาชนก รถของมหาบพิตรไม่ถึงของมหาบพิตร ความคร่ำคร่าย่อมมาถึง แม้แก่ท่อนไม้ ชื่อเห็นป่านนี้ ก็จะกล่าวไปใหญ่ ความคร่ำคร่าจักไม่มาถึงแก่อัตภาพเล่า มหาบพิตร ความจริงธรรมของสัตบุรุษเท่านั้นไม่มีความชรา ส่วนสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าไม่ชราย่อมไม่มี ดังนี้ แล้วตัดพระคาถานี้ว่า ชีรันติเว ราช รถาสุจิตตา อโถ สรีรัมปิ ชะรังอุเปติ สตัญจะธัมโมนะชะรังอุเปติ สันโตหะเว สัพพิปะเวทยันติ ดังนี้ ราชรถที่วิจิตรดียังคร่ำคร่าได้แล อนึ่ง ถึงสรีระก็ย่อมถึงความคร่ำคร่า ธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงความคร่ำคร่าไม่ สัตบุรุษทั้งหลายแลย่อมปราศัยกับสัตบุรุษดังนี้ บทว่าสุจิตตา คือรถทั้งหลาย แม้ของพระราชาทั้งหลาย อันวิจิตรดีแล้ว ด้วยรัตนะเจ็ดประการ ด้วยเครื่องประดับรถอย่างอื่นๆ ย่อมคร่ำคร่าได้ บทว่าสลีลัมปิ คือมิใช่รถอย่างเดียวเท่านั้น ถึงสรีระที่ประคบประหงมกันอย่างดีนี้ ก็ย่อมถึงความชำรุด มีความเป็นผู้มีฟันหักเป็นต้น ชื่อว่าเข้าถึงความคร่ำคร่า ดังนี้ บทว่าสตัญจะ คือโลกุตรธรรมมีเก้าของสัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมไม่ทำการกระทบกระทั่งอะไรอะไรเลย ชื่อว่าไม่เข้าถึงความชำรุดทรุดโทรม ไม่ถึงความชำรุดทรุดโทรม บทว่าปะเวทยันติ คือ สัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมปราศัยกับสัตบุรุษ คือด้วยบัณฑิตทั้งหลายอย่างนี้ ในเวลาจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระนางมัลลิกาเทวีจบแต่เพียงเท่านี้